สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งนะสิพาทุกๆคนนะมาเลาะเบิงหม่องที่ดินที่เฮาซื้อนี่เนาะค่ะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งนะซื้อที่ดินไว้แปลงหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องอยู่นี่ล่ะ อยู่ตำบลหนองน้ำใส อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานี่แหละเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ ด้วยบรรยากาศแล้วก็วิวเนาะ เป็นวิวกังหันลมเนาะค่ะ ที่ดินหม้องนี้นะเพิ่นมีการไอ้จัดสรรแบ่งขายเนาะค่ะพี่น้อง เป็นล็อกเป็นล็อกเนาะ ล็อกละไร่ล็อกละไร่เนาะ ผู้ใดสิเอาไร่หนึ่งสองไร่สามไร่ก็แล้วแต่สิจับจองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซึ่งไก่ขันบ้านทุ่งเองนี่ก็มาจับจองไว้แปลงหนึ่งคือกันเนาะค่ะ เสร็จแล้วนะมามื้อนี้เนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งก็สิพาทุกๆคนนะมาไอ้ปักหลักแดนเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นแบ่งให้แล้วเนาะ พอแต่เพิ่นแบ่งให้แล้วตามจำนวนที่เฮาสิ ตามจำนวนที่เฮาซื้อนั่นล่ะค่ะ เฮาสิเอาสองไร่สามไร่ก็แล้วแต่เฮาเนาะ พอแต่เพิ่นแบ่งให้แล้วนี่ เฮาก็สิมาปักหลักไว้เนาะค่ะพี่น้อง ให้มันรู้ว่าแดนไผแดนมันนั่นล่ะเนาะ เว้าง่ายๆเนาะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนะสิเริ่มมาไอ้ปลูกป่ากินได้เนาะค่ะพี่น้อง ที่ดินแปลงนี้นี่ไอ้เฮาสิพยายามปลูกป่ากินได้เนาะค่ะ หมายความว่าปลูกพืชทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกนั่นล่ะ เว้าง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ซึ่งบรรยากาศอยู่แถวนี้นะก็เป็นวิวทิวเขาเนาะค่ะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งก็ซื้อไว้บนเนินเนาะค่ะนี่ บนเนินแล้วก็ติดถนนนำเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นถนนลูกรังเด้อค่ะพี่น้อง มันเป็นลูกรังก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่แถวนี้เพิ่นก็มีเห็ดเด้อค่ะนี่นะ ก็จักว่าเห็ดอิหยังดอก ก็ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปแหน่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้นะคือเห็ดเด้อค่ะ บ่แม่นก้อนหินเด้ เป็นเห็ดแต่บ่รู้ว่าเห็ดหยังคือกันเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็บ่กล้าแตะต้องคือกันเนาะค่ะพี่น้อง พอแต่เห็นแล้วก็ถ่ายคลิปมาฝากพ่อแม่พี่น้องซื่อๆเนาะค่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวพาย่างเบิ่งวิวอีกเนาะค่ะพี่น้องนี่ นี่ล่ะบริเวณที่ไก่ขันบ้านทุ่งเองนำมาซื้อไว้เนาะค่ะพี่น้อง กับหมู่กับพวกเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้กันคนละไร่สองไร่เนาะค่ะ แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคนที่สิซื้อเนาะค่ะ บางคนก็ซื้อสามไร่ บางคนก็ซื้อสองไร่เนาะค่ะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็มาหลายคนเนาะค่ะ ก็มาจองกันเอาคนละแปลงคนละแปลงเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มมาปักเสาปักหลักแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิเริ่มปลูกป่ากินได้เนาะค่ะ แล้วก็สิมาเฮ็ดเถียงนาน้อยอยู่นี้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นกระท่อมน้อยปลายนานี่แหละเนาะ นี่นะมาเบิ่งวิธีเพิ่นเอาเสา เพิ่นเอาเสาลงให้เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิมีเครนน้อยๆนี่ล่ะติดรถเพิ่นมานำเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่สิยกเสาให้เรานั่นล่ะเนาะ เพิ่นน่ะใช้เครนยกเนาะค่ะ ลมแรงแรงเด้อค่ะพี่น้อง พอมายืนอยู่หม้องนี้แล้วเนาะค่ะ เป็นช่องลมเนาะค่ะพี่น้อง หม้องกังหันลมก็คือหม้องช่องลมนั่นล่ะ สิสังเกตเบิ่งนะว่าต่อให้มีแดดแรงส่ำใดนี่ก็ลมน่ะเนาะค่ะพี่น้อง ลมแรงแรงอีหลีเดะ มายืนอยู่หม้องนี้น่ะลมพัดอย่างแรงเลยล่ะค่ะ นี่เนาะ เพิ่นกำลังเอาเสาลงให้เนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งพวกไก่ขันบ้านทุ่งเองนี่ก็บ่ได้ปักหลายเนาะค่ะพี่น้อง ปักห่างๆห่างๆไว้ เอาแค่ให้มันรู้ว่า เอ่อ แดนไผแดนมันแค่นั้นเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซึ่งเราเองเราบ่ บ่ทันได้เฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังมากมายดอกเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็ยังบ่ทันได้ปลูกบ้านปลูกหยังอยู่เนาะค่ะพี่น้อง แค่มาปักหลักก่อนเนาะค่ะมื้อนี้น่ะ มื้อหลังเราก็สิได้หาไอ้ป่ากินได้น่ะมาปลูกไว้เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อวันหนึ่งข้างหน้าเราก็สิได้มานอนพักเล่นอยู่นี่เนาะค่ะ ผลไม้ที่ปลูกไว้น่ะ พอแต่มันใหญ่แล้วมันก็สิให้ความสดชื่นแล้วก็ร่มรื่นไปอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ในวิวทิวเขาแบบนี้แหละเนาะค่ะ อยู่ในแดนของกังหันลมเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะค่ะ พาทุกๆคนนะ มาเบิ่งวิธีการเอาเสาลงเนาะค่ะพี่น้อง เสาไอ้ฝังหลักแดนนี่เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มีเครนติดรถมานำเนาะค่ะ แบบนี้เนาะ สำหรับร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะค่ะพี่น้อง นี่นะเดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งพาย่างเบิ่งบริเวณนี้อีกจักรอบหนึ่งเนาะค่ะ นี่ล่ะเพิ่นสิปักหลักสีแดงๆไว้แบบนี้ล่ะค่ะ เป็นแดนไผแดนมันเนาะค่ะพี่น้อง ถนนหนทางนี้สิมีความกว้างอยู่หกเมตรเนาะค่ะพี่น้อง ยกเว้นถนนข้างหน้าเนาะค่ะ ถนนข้างหน้าที่อยู่ไอ้ที่ของไก่ขันบ้านทุ่งน่ะที่ติดถนนน่ะ อันนั้นน่ะแปดเมตรเนาะ แต่ว่าอันนี้น่ะซอยถนนเข้ามาตามที่เพิ่นแบ่งขายน่ะก็โดยถนนก็กว้างหกเมตรเนาะค่ะนี่นะ เพิ่นก็สิปักหลักไว้แบบนี้ล่ะค่ะ หนึ่งไร่ หนึ่งไร่ หนึ่งไร่เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดสนใจเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจสองไร่ก็เอาสองแปลงไปเลย ผู้ใดสนใจสามไร่ก็เอาสามแปลงไปเลยจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งราคาตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้แพงเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อไก่ขันบ้านทุ่งได้เด้อค่ะพี่น้อง นี่นะเป็นแนวกังหันลมเนาะค่ะ บรรยากาศวิวทิวทัศน์นี่ลมแรงอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาปลูกป่ากินได้เนาะค่ะ คลิปหน้าน่ะสิซื้อต้นไม้มาลงเนาะมาปลูกป่ากินได้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พามาปักหลักแดนซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ